7 วิธีเช็ครถยนต์ก่อนเดินทางไกล 1. ตรวจลมยางและยางสำรอง ลมยางต้องตรงตามคู่มือรถยางต้องไม่มีรอยแตกหรือบวม และอย่าลืมเช็คยางอะไหล่ด้วย 2. ตรวจน้ำมันเครื่อง ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเช็คระดับต้องไม่ต่ำเกินไปและสีต้องไม่ขุ่นหรือดำจัดถ้าใกล้หมดอายุควรเปลี่ยนก่อนออกเดินทาง 3. ตรวจน้ำหม้อน้ำและน้ำหล่อเย็น เปิดฝาหม้อน้ำตอนเครื่องเย็นเท่านั้น และดูถังพักน้ำให้อยู่ในระดับที่กำหนดช่วยป้องกันเครื่องยนต์ overheat 4. ตรวจแบตเตอรี่ ดูสภาพขั้วแบตว่ามีคราบขาวหรือสนิมไหม ถ้ามีต้องทำความสะอาด และถ้าแบตอายุเกิน 2-3 ปีควรพกสายพ่วงเผื่อไว้ 5. ตรวจไฟส่องสว่างและไฟสัญญาณ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต้องติดครบทุกดวง ถ้ามีหลอดขาดต้องเปลี่ยนก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัย 6. ตรวจระบบเบรกและน้ำมันเบรก ลองเหยียบเบรกฟังเสียงแปลกๆ ถ้ามีเสียงเสียดสีก็ควรตรวจผ้าเบรก และอย่าลืมดูระดับน้ำมันเบรกให้อยู่ในจุดปกติ 7. พกอุปกรณ์ฉุกเฉิน เช่นแม่แรงสายพ่วงแบตไฟฉายเสื้อสะท้อนแสงและชุดปฐมพยาบาล เพราะถนนยาวๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา